วันนี้เรามาอยู่ป่ากันเลยเนี่ยโอ้โห แต่ก็สวยงามดีนะ เนี่ยผมอยู่ใกล้ทะเลด้วยใกล้ภูเขาเนี่ย เอ้ยดีจริงๆ สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้ก็มาอยู่กับผมซุปเปอร์ฮีโร่กันแล้วนะครับเออขับรถ ขับรถต้องอย่างมีสตินะครับ อย่าพลาดได้ ไอเดี๋ยว ที่นี่มาก่อนเนี่ย นะครับไม่เป็นไร เห็นมีรถสัญจรอยู่ อ่าโชคดีจริงๆที่ยังมีรถสัญจร ไม่งั้นก็คงเหงาไปเรื่อยเออ นี่ ขับไป เอื้อตามเส้นทางโอ้ย เต็มตาเลย เฮ้ยรถผม ไม่นะ โอ้โห เอ้ยอยู่ตรงนั้นนี่ โอเค เฮ้ย รถการรถการจราจรติดขัด มีแค่รถสองคันเออ แต่ขับไปตามเส้นทางดิ เห็นไหมเขายังขับปกติเลย <laughs> คือไม่รู้นะว่า ผมมาอยู่ที่เกาะนี้ได้ไงแต่ที่รู้คือไม่ต้องเหงาเพราะว่ามี คล้ายๆเหมือนนักท่องเที่ยวเออ เนี่ยเส้นทางเดิมเนี่ย วนไปวนมา ที่เกาะนี้ก็มีแต่เส้นถนนเส้นอาคารตึก เฮ้ย ชะชีวิตผมนี่มันน่าเศร้าจริงๆก็นะ ผมก็มีลูกมีเมียอยู่ตรงที่นั่นด้วย แต่ก็อาจขับรถเล่นได้ เนี่ย เห็นไหม เออ สามารถขับบนภูเขาได้โดยไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหายกล้อเชียว ไม่เป็นไรจ้า เอื้อโอ้โหกระเด็นไม่นะ โอ้โหตกน้ำเอื้อโอ้ย นี่ลงน้ำเนี่ย เฮ้ยแต่งั้นก็คือภูเขาได้วะ ขึ้นบนเนินได้ ผมสามารถเก่งได้ทุกอย่างขึ้นบนเนินได้ขึ้นบนภูเขาได้ อันนี้ก็คือรถผม เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปข้างบนนะครับ อุ้ย ตก เสื้อนี้ผม ใส่ลายเขียวนะครับซึ่ง ซึ่งผมก็ชอบนะลายเขียวอ่ะเออ ขึ้นสิครับจะรออะไร มันอาจจะอันนั้นนิดนึงนะ เออไม่ขึ้นละ ขับรถดีกว่า ไปเร็วไปเร็ว รถลูกพ่อ เฮ้ย รู้ไหมว่า ทำไมผมต้องมาอยู่บนเกาะ นั่นก็เพราะว่าผม ผมเหมือนจะโดนลาออกจาก เราจากประจำ ประจำการนะเออ ซึ่งผมก็แย่ที่สุด ก็เลยต้องมาอยู่บนเกาะนี้เพียงลำพังเนี่ย รวมถึงรถสองคันด้วย ไม่นะรถติด โอ้ มา เอื้อ เฮ้ย เออ เออ โอ้โห นั่นไงกระเด็นไปถึงทะเลนู่นเลย เฮ้ย เอื้อ ไม่เป็นไร เราก็สามารถขึ้นไปบนเกาะได้ ผมถนัดเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่เราไม่สามารถขึ้นไปบนเขาได้ แล้วผมก็ต้องเดินเฉียงเข้าไปอีก ซึ่งก็ถือว่าอันตรายจริงๆ น้องๆหนูๆก็อย่าไปทำตามนะจ๊ะ เพราะผมก็ เอาขับรถต่อไปได้ โอ้ย จะลบอะไรก็ได้ขนาดก็ไม่รู้นะ เอาไหมเพื่อนๆ เนี่ย ตัวผมในขนาดเดินเร็วนี้เนี่ย ผมมีความสามารถเยอะเนี่ย แล้ว เดี๋ยวผมจะลองชนรถอีก เดี๋ยวผมจะลองโดนชนอีกครั้งนะ โอเค แล้วก็ไปตามเส้นทางนี้ก่อนนะครับ ตัวผมเหมือนแม่ค้าเลย <laughs> แต่ก็อาจจะไม่เบื่อแหละ เออ รถชนเลย ไม่เป็นไรนะครับ ผมเป็นอมตะอยู่แล้ว แล้วทำไมตัวผมเอียงขนาดนี้ ไม่เป็นไร นี่ขนาดตัวผมเอียงผมก็ยังเดินได้ เดินได้ไปชนต้นไม้แหละครับ เอา นี่เพื่อนๆสงสัยไหมครับ ทำไมผมไปอยู่ตรงใต้แมปได้ แล้วก็เพราะ ผมบั๊ก <laughs> ก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็คล้าย ก็เคลียร์กับคอมเมนต์ ก็เคลียร์กับคอมเมนต์นี้มานานมาก แต่ก็นะ ผมไม่ได้เครียดหรอก ที่จริงอ่ะ ก็ผมแค่อยากจะลองคลายเครียดให้มันผ่อนคลายดู คลายเครียดกับหมาทั้งวัน หมาพันธุ์ชิวาวาก็ ตัวนั้นก็น่ารักดีนะ แต่ว่าบางตัวก็อาจจะดุร้ายบ้าง บางตัวก็อาจจะดีบ้าง เออ ส่วนตัวผมแล้วผมผมชอบตัวที่มันดีๆนะ เออ ก็แบบ เป็นสัตว์เลี้ยงที่ดีอะ เออ ว่าง่ายๆ ตัวของผมนะ ไอ้ตรงนี้ก็เป็นป่า มีแต่ป่าทั้งหมด ผมต้องเดินเนี่ย เออ เดินไปไปกี่กิโลเมตรเลยเนี่ย รถก็ติด ติด ติดตรงต้นไม้ โอ้ย เหนื่อยใจเหนื่อยแทนเหนื่อยใจจริงๆ เฮ้ย มองดูตึกไปเรื่อยๆ แล้วก็มองดูรถเนี่ย ภูเขาไฟเนี่ยเนี่ย เฮ้ย ช่างสวยงามจริงๆ ก็นะ ก็มาอยู่บนเกาะนี้ ก็แบบแค่มีประสบการณ์แล้วเราทั้งวันแหละ เออ ก็ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็จะมีอะไรคลิปหน้าต่อไปก็เนาะ เออ ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ผมไม่ว่างนะ ไม่รู้ว่าจะได้อัดคลิปลงไปหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เออ เฮ้ย เป็นลมเมื่อกี้ เป็นลมแป๊บหนึ่ง วันเสาร์อาทิตย์นี่ ต้องมีอะไรธุระอีกอะ เออ ก็ ก็แบบผมเป็นห่วงทุกคนนะนะ เออ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันครับ วันเสาร์อาทิตย์นี้ยุ่งจริงๆ ใช่ไหมครับทุกคน บายแล้วเจอกันครับ